ก็ <laughs> ยินดีนะฮะที่ได้มาเป็นคนสุดท้าย หิวข้าวมากเลยครับ ตอนแรกนึกว่ามาแล้วจะมีอะไรให้กินนะครับมีน้ำเปล่าให้ขวดหนึ่ง ขอบใจนะครับผู้บริหารทุกท่าน ยินดีครับที่ได้รับรางวัลงานแจกรางวัลยุบยิบยับย่อยที่สุดในโลกนะครับ Talk About ต่อไปก็มี Talk About ใส่กางเกงยีนดีเด่นทรงผมดีเด่นเยอะอะฮะรางวัลเยอะมาก คือบอกตรงๆผมก็ไม่รู้ จะตอบเขาว่ายังไงว่าเนี่ยรู้สึกอย่างไร ที่ได้รางวัลนี้ครับ คือมีความรู้สึกเหมือนเด็กม.6 ที่สอบโอเน็ตนะฮะ ที่เจอคำถามว่าเวลาคุณเกิดอารมณ์ทางเพศแล้ว คุณควรทำอย่างไร ก็ปรึกษาผู้ปกครอง ขอ ชวนเพื่อนต่างเพศออกไปเที่ยว คอพยายามนอนให้หลับ งอไปดูหนัง จอ เตะบอล ครับแล้วคุณรู้ไหมคำตอบที่ถูกต้องคืออะไรครับ เตะบอลครับ อยากรู้จักคนออกแบบข้อสอบนี้มากเลย มันทำคนเตะบอลตอนนี้ภาพลักษณ์เสียมากเลยนะฮะ ผมโทรชวนเพื่อนไปเตะบอลเมื่อวานมาบอกมึงกำลังหื่นอยู่ใช่ไหม มึงกำลังเกิดอารมณ์ทางเพศอยู่ใช่ไหมเนี่ย คนที่ออกแบบข้อสอบนี้ก็คงเป็น พวกเดียวกับกบวที่ เซ็นเซอร์เบลอนมชิซุกะฮะ เบลอนมโงกุลโกหังเนี่ย คือ ดูแล้วเกิดอารมณ์อ่ะ เบลอนมการ์ตูนนะแต่ว่านมพวกจากวงตอนเช้าอ่ะที่พระราชามีสายสังวานเห็นหัวนมดำๆไม่เบลอนะนั่นน่ะ ก็ดีใจนะครับได้รับรางวัลเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมได้เพราะอะไรด้วยเนี่ยก็ขอขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ
โอ้โห
ที่ดลบันดาลให้ได้รางวัลนี้ไม่ว่าจะเป็น ตุ๊กแกไหว้พระนะครับ ปลาดุกแกล้งตายนะครับพญานาคไต่หลังคารถนะครับ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับช่วยดลบันดาลนอกจากดลบันดาลให้ผมแล้วก็ดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับ ก็ ประสบความสำเร็จในการเข้าเน็ตอย่างรวดเร็วนะครับ โดยไม่ติดไม่ขัดไม่ต้องรออะไรมันนานมากนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในการเข้าไปดูคลิป คือยาวไปไหมฮะ ไปดูคลิปแล้วไม่ต้องเจอโฆษณา คลิปเอ็มไทยเนี่ยกดไปทีไรเนี่ย กูเครียดอ่ะ โดยเฉพาะไอ้ตัวแบบโมโม่โมโม่ ตัวเองทำไมทำอย่างเงี้ยเขาไม่กดไลค์ให้แล้วนะ โพสต์รูปลงเฟซบุ๊กอย่างเงี้ยกลัวคนทั้งโลกรู้หรือไงว่ามีแฟนแล้วเปลี่ยนเต็มโสดเลยไป มีมี่อ่ะ คลิปครบรอบ1 ปีของเราส่งเลยไฮเดฟจะส่งให้ดูแท็บดาวน์โหลดหรือคลิปกันแน่มูมูมีมี่มีมี่มูมูแม่ง กูเหนื่อยรอมึงอ่ะ ตอนเริ่มเข้าเน็ตใหม่ๆทำไม่เป็นด้วยต้องรอดูแม่งจนจบไม่รู้ว่ามี skip ไม่รู้ว่ามี skip อยู่ตรงมุมอ่ะ ปล่อยให้มันยืนรอนานๆนั่นแหละ โอ้โหดันเอามาต่อจากโดมกูดับเลย ครับ ก็จริงๆน่าจะมีตั๋วแถมให้เราด้วยเนาะเขาได้อันนี้มันก็เอาไปตั้งเฉยๆอ่ะ ผู้บริหารครับผมขอแนะนำให้แจกตั๋วไปดู ไปบุรีรัมย์นะฮะไปดูงานสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยแถมได้เปล่า นะครับก็ที่ผมพูดวันนี้นะครับพูดเสียงดังโวยวาย ผมไม่ได้เมานะฮะ ผมไม่ได้เมา ผมไม่ได้เมาแล้ว แต่ผมเมารัก ที่ผมเซไม่เพราะอะไรเพราะก้านหูผมอักเสบ เมื่อวานโดนก้านคอมา อยากบอกสั้นๆนะครับ เฮ้ยมึงคุยอะไรกันเนี่ย ผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่ไม่เห็นเหรอ รักทุกคนนะรักเอ็มไทยฮะ
ขอบคุณมากครับ